คุณสมบัติสำคัญของสาร Resveratrol ในเปลือกองุ่น
หนึ่ง Anti-aging ดูแลให้มีอายุยืนยาวขึ้น เนื่องจากสาร Resveratrol ดูแลระดับเอนไซม์เซอร์ทูอินในร่างกาย ซึ่งมีความสำคัญต่อเซลล์และการมีอายุยืนยาวขึ้น ดูแล ดี เอ็น เอ จากการถูกทำลายโดย free radical จากสารเคมีรังสี ยู วี เป็นผลให้เซลล์และอวัยวะต่างๆในร่างกายเสียหายช้าลง
สอง Antioxidant สารสกัดจากเปลือกองุ่นมีสาร Resveratrol และเป็นสารในกลุ่มโพลีฟีนอล เป็นสาร antioxidant ที่มีประสิทธิภาพดี ดูแลสภาพผิวและปัญหาสัญญาณแห่งวัย และมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารจากธรรมชาติที่ให้สีม่วงในเปลือกองุ่น มีคุณสมบัติเป็นสาร antioxidant ที่ดูแลความเสียหายของเซลล์ได้เหนือกว่าสารอื่นๆ สามารถเข้าไปดักจับกับ free radical ได้เป็นอย่างดี
สาม Immune ดูแลความสมดุลให้กับร่างกายและดูแลความแข็งแรง เพราะมีคุณสมบัติในการทำงานของโปรตีนเซอร์ทูอินที่ผลิตได้จากยีน เซิร์ส วัน ในการดูแลเซลล์ และขัดขวางโรคภัยต่างๆ ที่มักจะมากับความเสียหายต่างๆในร่างกาย
สารสกัดจาก Resveratrol ทำหน้าที่ในการดูแล ดี เอ็น เอ ของเซลล์ต่างๆในร่างกายเรา เชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในสาร antioxidant ที่ทรงพลังมากที่สุด ทำหน้าที่ดูแลความเสียหายของเซลล์ที่เกิดจาก free radical แต่ก่อนจะทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใดๆ เพื่อนๆควรจะปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการเพื่อให้ได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมและปลอดภัย
วิตามินดียังมีอีกเยอะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
และคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเรา หรือเข้ามาพูดคุยผ่านช่องทางไลฟ์สดได้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า